คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
เอายัง
สามนาทีแล้ว
พี่มัน
เอาแล้วพี่เอาแล้ว
โอเคเอาเข้าเลย ใครได้ของแล้วเข้าเลยใครได้ของแล้วเข้าเลย
เข้าไปเลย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 
รถเก็บ
ไหนนะลูกสองเอ้ยลูกหนึ่งใช่ไหม
ลูกสอง
เดี๋ยวเพิ่งปัดก่อนนะ
ไม่เอาพอรถไปเก็บกัน
จะหา
มารีบมารีบมา
ใช่ไหมพี่
มินี่มารถใครอ่ะ
รถผมมารถผม
บอสบอสมากี่อันบอส
มาสองอัน
สองอันเนาะปักเลยปะของผมอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวรอบอกดิเปา
ให้ปักกับไฟเหรออ๋อ
ไม่
รอเพื่อน
ใช่
มาอยู่ตามบ้าน
ให้ปักอันไหนบอกนะ
อ่ะ
เรียงยังไงอ่ะ
มามารีบมานะรีบมาไม่ต้องทำไม่ต้องทำอะไรแล้วมาเลยเร็ว
ยืนตามบ้าน
ๆยืนตามบ้านเร็วๆยืนตามบ้าน
จะได้เช็คง่ายๆ
ฮัลโหลใครยังไม่เข้าดับอีกไหม
รีบมาจะได้รีบปักเสาด้วย
มีใครยังไม่ได้ของอีกไหมครับ
มีสิบเก้าคนเลยเหรอพี่เชี่ยของแท้วะ
รักยิ้มกับอายุมีของยัง
สาธุไปไหนวะ
ไม่มี
ฮัลโหลมีใครยังไม่เข้าไอ้ดอกไหม
อ่ะหนูมีอะไรนะ
มีใครยังไม่เข้าไอ้ดอกไหม
เกาะครับ
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
สองศูนย์หก
อ่ะลุงเช็คชื่อเลยแล้วเดี๋ยว
มีของอีกไหม
เปามา
เกาะอย่าเพิ่งปัดนะอย่าเพิ่งปัด
เล่อะ
ดูขออีดีสักสองอัน
เปาเปา
ก็ได้ค่ะ
มายืนตรงกลางเปาลุงเช็คชื่อยัง
มีแล้วค่ะแค่เกาะอย่างเดียวครบแล้วครับ
ต่อแล้วครับ
สองสามหนึ่งค่ะ
เอ อปักเลยปักเลยรูปีไม่อยู่
โอเคอ่ะปักเลย
เอ อี ดี หนูเกินแล้วนะมันปั๊มได้
กินมากินมาพี่สองศูนย์ห้าสองศูนย์
ปั๊มไม่ได้ปั๊มไม่ได้เอดีเกินอย่าอย่าเกินสิบ
สองศูนย์ห้าปั๊บมีใครไหมที่ยังไม่มีของ
นี่แหละมีเสามันดีอย่างเงี้ยแหละตัว ตัวฮิวตัว
งั้นหนูกิฟแบ่งอ่ะไอมอนเรียกอะไร
มีเท่าไหร่
ใครอีกคนเนื้อหัวดำเนี่ยม่อนเหรอ
ไอมอนไอมอน
ไอ้รูปีไปไหนวะ
ไม่รู้มา
เล่นโป๊กเกอร์แล้วไปไหนไม่รู้
สาธุด้วยอีกคนซ้อมแล้วหายเลย เอวอสิบเก้า ลุกมาแล้วเหรอ
ไม่
ไม่ใช่ลุกไอไอยู
เนี่ย
มาแล้วครับ
ทำไมนะได้สิบแปด
แล้วเลอะเลมาปะเลไม่ได้มาเนาะ โอเค
น่าจะไม่มาค่ะ
โอเคสิบเก้า ไดมอนด์มินนี่โฟออนลอเตอร์ตึ๊ดตึ๊ดเดี๋ยวพอลุกอายูอังเปาสโนวี่ละ ลากิมสลัมบอยสลัมบอยอยู่ปะวะ
อยู่ครับอยู่ลง
อ๋อ
อยู่ข้างหน้า
เจ้าไวแคปเป็ดโมโมเดมเนี่ยโมเดมอยู่ไหน
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
ไอเดมนี่ลงไอเดมหัวม่วงเนี่ย
มา มายี่สิบวิยี่สิบวิยี่สิบวิ
ขาดสาม
มามามา
เอ้ยมอสเป่าอะไรนะคะบอส
ให้ให้อะไรให้อะไร
เต่า
ใครไม่ได้เข้าวอลคนหนึ่งบ้างใครไม่ได้เข้าวอลสองศูนย์สี่นะ
มีละเก็บไว้เก็บไว้
เอ้ยลืมเข้าวอลนะพี่
เดี๋ยวปักให้เดี๋ยว
ไม่พี่สิบวิแล้วนะสิบวิแล้วมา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 สิบวิแล้วครับสิบวิแล้วตื่นตัวนะตื่นตัวนะตื่นตัวนะ
เดี๋ยวไม้เปิดให้เดี๋ยวเปลี่ยนมีดเดี๋ยวไม้เปิดให้เดี๋ยวไม้เปิดให้
ชุบตรงไหนอะมันชุบโล่งเลยเหรอ
รักเพื่อนเยอะๆนะครับรักเพื่อนเยอะๆนะครับรักเพื่อนเยอะๆนะรักเพื่อนเยอะๆนะ รักเพื่อนเยอะๆนะชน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 ตรงกลางนะเพื่อนตายเพื่อนตายชุบเพื่อนนะเพื่อนตายชุบเพื่อนเพื่อนตายชุบเพื่อนเพื่อนตายชุบเพื่อน
มากูมาหลังบ้านกูมาหลังบ้านมาช่วยหลังบ้านมาช่วยหลังบ้าน
เฮ้ยโทษโทษพี่
ผมชุบอยู่นะชุบอยู่ข้างนอกนะผมชุบอยู่ข้างนอก
ข้างนอกนะ
สูงมากกูช่วยแล้ว
เขาล้มเยอะเขาล้มเยอะเขาล้มเยอะปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบหน่อย
ชุบเพื่อนหน่อย
สวยบอส
ตายตายตาย
เฮ้ยเพื่อนตายอ่ะชุบเพื่อนหน่อยเห็นเพื่อนตายปะ
เล่นด้วยกันเล่นกับผมพี่ผมช่วยยัด ช่วยช่วยยัดช่วยยัดนี่นี่บูทผมได้บูทผมได้ ยัดเลยพี่ยัดเลยยัดเลยเขาลำแล้วพี่
ไปนะเขา เดินไปเดินไปดันขึ้นไปดันขึ้นไปเลย
ยัดเลยยัดยัด
ดันขึ้นไปดันขึ้นไปดัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมชุบให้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 
สวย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 ดันขึ้นไปอีกดันขึ้นไปอีกดันขึ้นไปอีกเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวค่อยๆเล่น
คนเดียวคนเดียวคนเดียวใจเย็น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 สวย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 
สวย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  เฮีย
มินี่
พี่เดมอน
เออมันจะไปจบแถบอยู่วะ
อะไรของอะไรของ
ไปไป
เชี่ยขึ้นอย่างไว
เออเมื่อกี้เสียงใครอ่ะอย่างลั่นอ่ะ
สล็อตสล็อต
เสียงโคตรดังอ่ะ
ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจปกติปกติ
อย่าอย่าอย่าให้น้องกูลั่น
แล้วไม่ชุบไม่ชุบ
อย่าให้น้องกูลั่นนั่นแหละมันจะเป็นร่างนั่นแหละ
นี่หูกระเทือนเลยอ่ะ
มีคนนึงอะไปนอนตายอยู่เนี่ยนะพุ่มพุ่มหลังนู้นนะ
อุ้ยเฮียไปซ้อมมามึงเล่นกันดีนี่หว่า
ไอ้เหี้ยไวเกิน เขาน่าจะ
ไปจริงรู้สึกว่าไวมากเลย
มันเขาแหละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออ
สอง
อายุครับ
สิบสี่สิบห้าสิบหก สิบหกต่อสิบเก้า
สล็อต
สิบ สิบแปดต่อสิบเก้า
ที่อะไรครับ
เออสิบแปดต่อสิบเก้า
อะไรพี่บุญห่อ
พี่ถุงทำอะไรอ่ะ
ฮะบุญห่อ
บุญห่อไหน
แต่เรากลืน
อ้าวนี่ใครอ่ะพี่ถุงเหรอ
กลืนอะกลืนเลยอะ
เอ้ย
ปุ๊บปั๊บรับโชคอ่ะ กูให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเมืองแตก เฮ้ยผมหลุดเหรอฮัลโหลพี่ผมหลุดปะ ฮัลโหลผมหลุดไหม stream หลุดปะ
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ